สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องคนเล่าเรื่องมีเรื่องเล่าหลอนๆมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ผีถ้วยแก้ว คุณมีกิจกรรมสนุกๆที่มักจะเอาไว้เล่นกับเพื่อนๆในกลุ่มเป็นประจำไหมครับ ผมเชื่อว่าทุกกลุ่มต้องมี กลุ่มผมก็เช่นกันแต่กิจกรรมสนุกๆที่ว่านี้ของกลุ่มผมนั้นค่อนข้างจะน่าตื่นเต้นสักหน่อย ทำไมถึงน่าตื่นเต้นนะหรือครับ เพราะกลุ่มผมชอบเล่นเกมผีถ้วยแก้วไงครับ เป็นเกมที่ผมไม่ค่อยชอบเลย แต่ก็ถูกบังคับให้เล่นเป็นประจำ และเกมนี้เองที่มันจะทำให้ผมและเพื่อนๆต้องจดจำไปจนวันตาย ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อเจี๊ยบ เธอมักจะเป็นตัวตั้งตัวตีให้เล่นผีถ้วยแก้ว และเธอก็มีอุปกรณ์สำหรับเล่นครบชุด และเจี๊ยบมันมักจะมีเรื่องเล่าหรือประสบการณ์เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเป็นประจำ เจี๊ยบเป็นคนที่มีสัมผัสที่6 เธอมักจะได้เจออะไรที่แปลกๆ หรือได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอยู่บ่อยๆ แล้วก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ซึ่งผมเป็นคนที่กลัวผีอยู่แล้ว จึงไม่ค่อยอยากฟัง แต่ก็โดนยายเจี๊ยบบังคับให้นั่งฟังจนจบทุกครั้งไป ผีถ้วยแก้วเป็นการละเล่นโบราณอย่างหนึ่ง ตามความเชื่อส่วนบุคคล เชื่อกันว่าหากเราเชิญวิญญาณมาสถิตในถ้วยแก้วแล้ว จะสามารถสอบถามเรื่องราวต่างๆกับวิญญาณนั้นได้ แล้วแต่จุดประสงค์ของผู้เล่นว่าจะถามอะไรหรืออยากรู้อะไรที่เกี่ยวกับผู้ตาย ผู้เล่นจะทราบคำตอบของคำถามจากการเคลื่อนที่ของถ้วยแก้วไปบนตัวอักษรที่เขียนเอาไว้บนแผ่นกระดาษ ในความคิดส่วนตัวของผมนั้น ผมไม่ค่อยจะเห็นด้วยเท่าไหร่กับการเล่นแบบนี้ เพราะเรื่องผีเป็นเรื่องลี้ลับที่มองไม่เห็น และการเล่นแบบนี้เป็นเสมือนการท้าทายในสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วย ความคิดผมคือมันไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปสื่อสารกับภูตผีวิญญาณนั้นเลย แต่แล้วเรื่องราวมันก็พาพวกผมไปเกี่ยวจนได้ เมื่อนัดรวมตัวกันที่บ้านเจี๊ยบจนครบ7คนแล้ว รวมทั้งผมด้วย เจี๊ยบ ผม เน่ง โก้ ขวัญ ปุ๊ก และฟิล จุดหมายปลายทางของการนัดเล่นผีถ้วยแก้วในครั้งนี้ก็คือ วัดในหมู่บ้านของเรา ซึ่งวันนี้มีงานศพซะด้วย ยายเจี๊ยบบอกว่า อยากจะพิสูจน์ให้เพื่อนๆได้รู้ว่าวิญญาณมีจริงหรือไม่ และแม้กระทั่งผมจะแย้งไปแล้วว่าไม่ได้อยากรู้ว่าวิญญาณมีจริงหรือไม่ ยายเจี๊ยบก็ไม่ยอม คะยั้นคะยอให้ผมไปจนได้ ที่งานศพพระสวดเสร็จแล้วแขกกลับไปหมดแล้วด้วยเหลือเพียงวงเหล้ากับวงไฮโลที่ยังนั่งอยู่เป็นเพื่อนศพ พวกเราขึ้นไปบนศาลาและไปกราบขอขมาศพและขออนุญาตเจ้าภาพนั่งเล่นผีถ้วยแก้วอยู่ในบริเวณนั้นด้วย ซึ่งเจ้าภาพก็อนุญาตโดยดีเพราะเป็นคนในหมู่บ้านที่รู้จักกันทั้งนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเจี๊ยบมันก็เตรียมอุปกรณ์การเล่นออกมา ซึ่งก็จะมีกระดาษขาวที่เขียนตารางตัวอักษรเอาไว้ มีถ้วยแก้วขนาดเล็กมีธูปมีเทียนเอาไว้จุดเพื่อเชิญวิญญาณและที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือเครื่องเซ่น เจี๊ยบเตรียมเครื่องเซ่นและเริ่มจุดธูปทำพิธีเชิญวิญญาณ เจี๊ยบมึงยังไม่บอกเลยว่าวิญญาณที่มึงจะเชิญน่ะเป็นใครวะ ไอ้เหน่งถาม ก็คนที่นอนอยู่ในโลงนั่นไง เจี๊ยบตอบหน้าตาเฉย เฮ้ย ทุกคนอุทานขึ้นมาพร้อมกันด้วยความตกใจ มึงรู้จักเขาเหรอแล้วมึงจะเชิญเขามาทำไมแล้วมึงจะมาถามอะไรพี่เขา โก้ถามเป็นชุด ถามเยอะจริงนะมึงไอ้โก้ เจี๊ยบค้อนขวับใส่ไอ้โก้และบ่นกับความขี้สงสัยอยากรู้อยากเห็นของไอ้โก้ ซึ่งเพื่อนๆทุกคนก็อยากรู้เหมือนกันกับที่ไอ้โก้ถามนั่นแหละ เจี๊ยบมองหน้าเพื่อนทีละคนแล้วเล่าว่า กูได้ยินชาวบ้านเขาเล่ากันมาว่าพี่เขาถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม โดนปาดคอเกือบขาดเลยนะมึง แต่จับตัวคนฆ่าไม่ได้ไม่มีใครรู้ใครเห็นว่าใครเป็นฆาตกร กูเลยอยากรู้หรือว่าพวกมึงไม่อยากรู้กันเหรอ ทุกคนเงียบได้แต่มองหน้ากันสุดท้ายทุกคนก็ยอมเล่น เมื่อเจี๊ยบจุดธูปเทียนปักลงบนเครื่องเซ่นแล้ว ก็ได้นำถ้วยแก้วมาลนไฟเทียนเพื่อใส่ควันเทียนเข้าไปในถ้วยเรารีบคว่ำลงบนกระดาษขาวที่เป็นตารางตัวอักษรทันใดนั้นหมาวัดที่อยู่บริเวณนั้นต่างก็พร้อมใจกันหอนประสานเสียงและรับกันเป็นทอดๆลมเริ่มพัดแรงขึ้นทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่มีลมเลยด้วยซ้ำ เจี๊ยบบอกให้เพื่อนๆทุกคนเอานิ้วแตะขอบถ้วยแก้วเบาๆแล้วให้ตั้งจิตอธิษฐานและทำสมาธิให้แน่วแน่ เพ่งไปถึงผู้ตายแล้วใครมีคำถามอะไรก็ให้ผลัดกันถามได้คนละหนึ่งคำถาม และถ้าเกมยังไม่จบห้ามเอามือออกจากถ้วยแก้วเด็ดขาด คำถามเริ่มจากเจี๊ยบเป็นคนแรก พี่ชื่ออะไรคะ สิ้นคำถามของเจี๊ยบถ้วยแก้วก็ขยับอย่างน่าอัศจรรย์ ตัวอักษรที่ถ้วยแก้วหยุดมี3ตัวอักษรด้วยกันคือ ยอ ด ยอด พี่เขาชื่อยอดว่ะ ต่อด้วยคำถามจากไอโก้ พี่เป็นอะไรตายครับ ไอโก้พูดตะกุกตะกักทำท่าหวาดกลัว สิ้นสุดของคำถามไอโก้ถ้วยแก้วก็ขยับอีกครั้ง ถูกฆ่าตายเฮ้ยพี่เขาถูกฆ่าตายจริงๆด้วย ยายขวัญทำท่าเหมือนจะร้องไห้ จากนั้นเหน่งก็บอกมาว่า มามากูขอต่อ พี่มีครอบครัวไหมครับ คำตอบจากถ้วยแก้วก็คือมีลูก2คน จากนั้นฟิลก็ขอถามขึ้นบ้าง พี่ยอดต้องการให้เราช่วยอะไรไหม คำตอบที่ได้ก็คือ แก้แค้น ทุกคนเริ่มมองหน้ากันเลิ่กลั่ก ยายขวัญผู้ขวัญอ่อนที่สุดร้องไห้ออกมา พลางบอกว่าไม่อยากเล่นแล้ว เหน่งรีบห้ามทันที ขวัญเกมยังไม่จบห้ามเอามือออกจากถ้วยแก้วนะ ขวัญต้องถามคำถามก่อน ขวัญพยักหน้าหงึกๆแล้วถามว่า ใครฆ่าพี่คะ คำตอบที่ได้มันกระตุ้นต่อมอยากรู้ของพวกเรามาก พรุ่งนี้พวกมึงจะรู้ เฮ้ย ทุกคนอุทานขึ้นพร้อมกัน มองหน้ากันเลิ่กลั่ก และคำถามสุดท้ายที่ทำให้พวกเราวงแตกมาจากปุ๊ก ตอนนี้วิญญาณของพี่อยู่ที่ไหนคะ คำตอบที่ได้ก็คือ ก็อยู่ข้างๆพวกมึงนี่ไง พอจบประโยคนี้ ขวัญก็กรี๊ดลั่นออกมาทำเอาเพื่อนๆทุกคนตกใจ ต่างฝ่ายต่างเอามือออกจากถ้วยแก้ว จนถ้วยแก้วกระเด็นกระดอนหายไปไหนไม่รู้ แล้วเพื่อนๆต่างก็วิ่งหนีกระเจิดกระเจิงกันไปคนละทิศละทาง ยกเว้นผมที่ยังนั่งมึนงงอยู่ตรงนั้น ซึ่งมีผมคนเดียวที่ยังไม่ทันได้ถามคำถามใดๆเลยด้วยซ้ำ ชาวบ้านที่นั่งเล่นไพ่กันอยู่วงข้างๆพลอยตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีลุงคนหนึ่งเข้ามาถามผมว่าพนม พวกเองเล่นพิเรนอะไรกัน ผีถ้วยแก้วครับ ผมตอบเสียงอ่อยๆ บ้า พวกเองนี่มันพิเรนจริงๆเชียว แล้วก็มีเสียงตำหนิติเตียนจากชาวบ้านอีกหลายคน จากนั้นพวกลุงเขาก็ช่วยผมออกตามหาเพื่อนๆที่วิ่งเตลิดกันไปคนละทิศละทาง จนเจอครบทุกคน แล้วพาขึ้นมาบนศาลา บางก็ไปหลบอยู่ในห้องน้ำ บางคนก็หลบบนต้นไม้ พุ่มไม้ ข้างศาลา ต่างก็แข้งขาถลอกปอกเปิกเพราะโดนกิ่งไม้บ้าง โดนหนามข่วนบ้าง หินบาดบ้าง เลือดซิบๆไปตามๆกัน พากันเดินกระโผกกระเพกขึ้นมาบนศาลา พอมากันครบ ชาวบ้านก็นิมนต์หลวงพ่อมาปะพรมน้ำมนต์ให้ พร้อมกับเตือนว่า ผีเขาก็อยู่ส่วนผี คนก็ควรอยู่ส่วนคน อย่าระรานรบกวนกัน พวกเราพากันกราบสาธุ และคงจะพากันเข็ดจนเลิกเล่นผีถ้วยแก้วไปเลย แต่ไม่รู้ว่ายายเจี๊ยบเพื่อนผม มันจะเข็ดไหม รุ่งเช้าเป็นวันหยุด ผมปั่นจักรยานออกกำลังกายเหมือนทุกครั้ง พอผ่านหน้าบ้านทิดฉ่ำก็เห็นชาวบ้านหลายคนจับกลุ่มยืนคุยกันอยู่ด้วยท่าทางเคร่งเครียด ผมสงสัยจึงแวะเข้าไปดู พอผมไปถึงก็เห็นยายเจี๊ยบกับไอ้โก้ยืนอยู่กับกลุ่มพวกชาวบ้านด้วย ผมจึงถามยายเจี๊ยบกับไอ้โก้ว่าเกิดอะไรขึ้น จึงได้ความว่าทิดฉ่ำอยู่ดีๆก็เกิดอาการคลุ้มคลั่ง ร้องเอะอะโวยวายว่าผีพี่ยอดมาหลอกและจะเอาชีวิต เลยเก็บตัวอยู่แต่ในห้อง ข้าวปลาไม่ยอมกิน ล็อกห้องไม่ให้ใครเข้าไป เมียเห็นว่าผัวเงียบไปนาน จึงพังประตูเข้าไป ก็พบว่าทิดฉ่ำแกผูกคอตายไปแล้ว เมียแกโทรแจ้งตำรวจให้มาดู ตำรวจค้นเจอมีดเปื้อนเลือด ซุกซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้า เลยทำให้ตำรวจที่กำลังสืบและระแคะระคายอยู่แล้ว มั่นใจได้ว่าทิดฉ่ำเป็นคนฆ่าปาดคอพี่ยอดนั่นเอง แต่สาเหตุที่ทำให้ถึงขั้นเกิดการฆ่าฟันกันนั้น ชาวบ้านต่างก็ไม่มีใครรู้ เพราะทั้งคู่ก็เป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน รู้จักกันมาตั้งนาน ไม่มีใครเห็นว่าทั้งสองจะมีวี่แววบาดหมางกันมาก่อนเลยด้วยซ้ำ ผิดใจกันถึงขนาดฆ่าแกงกันได้นั้น มันคงจะรุนแรงมากเลยทีเดียว ชาวบ้านต่างก็คาดเดากันไปต่างๆนานา ทิดฉ่ำแกมาด่วนฆ่าตัวตายไปเสียก่อน เหตุการณ์ก็เลยยังคงเป็นเงื่อนงำปริศนาที่ไม่มีใครรู้คำตอบ มีแกกับพี่ยอดเท่านั้นที่ต่างรู้ดีอยู่แก่ใจ แต่ผมว่านะ อีกไม่นานเงื่อนงำนี้จะคลี่คลายได้ด้วยผีถ้วยแก้วของยายเจี๊ยบเพื่อนผม เพราะมันคงไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ต้องเป็นปริศนาที่ค้างคาใจของมันอยู่นาน น้ำมันพราย ถ้าพูดถึงน้ำมันพราย คงมีน้อยคนนักที่จะไม่รู้จักว่าน้ำมันพรายคืออะไร แล้วคุณล่ะ คิดว่าน้ำมันพรายมีจริงหรือไม่ ความเชื่อเรื่องน้ำมันพรายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล หลายคนเชื่อว่าน้ำมันพรายมีจริง แต่ของปลอมก็มีอยู่เยอะแยะ ซึ่งน้ำมันพรายของแท้นั้น หากใครอยากครอบครอง แนะนำให้หาจากอาจารย์ที่เชื่อถือได้ ซึ่งคนที่จะปลุกเสกน้ำมันพรายนั้น นอกจากจะต้องมีวิชาอาคมเก่งกล้าแล้ว ยังต้องเป็นคนดีมีสัจจะและมีคุณธรรมด้วย หลายๆ คนรู้ดีว่าน้ำมันพรายนั้นเอาไว้ใช้ทำอะไร ส่วนมากนิยมเอาไปป้ายให้คนมารัก อย่างที่เรียกได้ว่าคนยังบ้าหมายังรัก หลายคนใช้เพื่อเพิ่มเสน่ห์เมตตามหานิยม การทำน้ำมันพรายในสมัยก่อน จะหาจากศพหญิงตายทั้งกลม แต่สมัยนี้หายากและก็ทำไม่ได้แล้วเพราะผิดกฎหมาย จึงมีการดัดแปลงกระบวนการใหม่ โดยมีการติดต่อกับสัปเหร่อให้รองเอาน้ำมันจากศพตอนที่เผา แล้วเอามาใส่ขวดไว้ ผนึกให้แน่นด้วยผ้าลงยันต์ซึ่งน้ำมันพรายนี้จะมีกลิ่นศพติดอยู่ หมอผีหรืออาจารย์บางสำนัก อาจจะเอากลิ่นน้ำหอมมาผสม เพื่อดับกลิ่นสาบจากศพ แต่คนที่ชำนาญหรือมีประสบการณ์เคยใช้ของแท้มาก่อน ก็จะรู้ได้ว่า ต่อให้เอาน้ำหอมมาใส่ ก็จะดับกลิ่นสาบจากศพไม่หมดแน่นอน น้ำมันจากศพมีอิทธิฤทธิ์มากนำไปใช้ได้หลายทาง จะทำให้คนรักคนหลงก็ได้ จะทำให้คนเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆก็ได้ หรือจะทำให้หนักจนถึงตายเลยก็ได้ จะดีดใส่ จะทา หรือจะแอบใส่ในอาหารหรือเครื่องดื่มก็ได้ แล้วแต่สะดวก แล้วแต่วัตถุประสงค์ที่จะใช้ของแต่ละบุคคล ดังนั้นจึงอยากจะขอเตือนหนุ่มๆสาวๆ ถ้าจะไปเที่ยวที่ไหน จะกินจะดื่มอะไรจากใคร ต้องระวังตัวให้ดี ระวังของจะเข้าตัว ของพวกนี้เข้าแล้วออกยาก แก้ไม่ทันอาจถึงตายได้ ยุทธพงศ์เป็นหนุ่มหล่อหน้าตาดี อาชีพการงานดี รายได้สูง ทุกอย่างดูดีไปหมดสำหรับเขา และที่สำคัญเขายังโสด ยังไม่ได้คบหาดูใจหรือตกลงปรงใจกับใคร เขาทำงานอยู่บริษัทเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่ง สาวน้อยสาวใหญ่ สาวสวยน้อยสวยมากทั้งหลาย ต่างหมายปองเขา และพากันรุมจีบรุมล้อม เอาอกเอาใจเขา จนเป็นที่น่าอิจฉาของบรรดาหนุ่มโสดคนอื่น แต่ยุทธพงศ์ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะชอบใครเลย วันหนึ่ง มีงานเลี้ยงสังสรรค์ฉลองปีใหม่ที่บริษัทจัดขึ้น เพื่อนๆที่มาร่วมงานทุกคน รวมทั้งยุทธพงศ์ต่างพากันดื่มกินกันอย่างสนุกสนาน สุมาลีสาวสวยประจำบริษัทเข้ามาดื่มกินพูดคุยกับยุทธพงศ์อย่างเป็นกันเองและสนิทสนม ดูท่าทางเธอชอบยุทธพงศ์อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะเธอแสดงออกอย่างชัดเจนว่าจีบยุทธพงศ์อย่างจริงจัง ยุทธพงศ์เองถึงแม้จะไม่ได้แสดงออกว่าชอบเธอหรือไม่ชอบ แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธไมตรีซะทีเดียว สุมาลีพูดคุยสนุกสนาน พลางยื่นเครื่องดื่มให้ยุทธพงศ์และเขาก็ยินดีรับไปดื่มมันจนหมดแก้ว และยังได้กินอาหารกับขนมที่สุมาลีตักมาให้ เขากินจนหมดทุกอย่างโดยไม่ได้คิดอะไร นอกจากอยากสนุกสนานกับเพื่อนๆร่วมงานก็เท่านั้น แต่หลายวันต่อมา ทุกคนเริ่มเห็นความเปลี่ยนไปของยุทธพงศ์เขาให้ความสนอกสนใจ และเริ่มสนิทสนมกับสุมาลีเป็นพิเศษ ดูแลเอาใจใส่ไปรับไปส่ง ไปไหนไปด้วยกัน ตัวติดกันจนแทบจะห่างกันไม่ได้ วันไหนที่สุมาลีไม่มาทำงาน ยุทธพงศ์ก็จะทุรนทุรายบ่นคิดถึงจนแทบจะขาดใจ และทนไม่ไหวจนต้องไปหาถึงที่บ้าน เวลาทำงานก็ไม่เป็นอันทำงาน ต้องมานั่งเฝ้านอนเฝ้า กลัวว่าจะมีหนุ่มคนไหนมารุมจีบสุมาลี เพื่อนร่วมงานต่างพากันซุบซิบนินทา ทั้งๆที่เมื่อก่อนก็ไม่มีวี่แววที่ยุทธพงศ์จะสนอกสนใจอะไรในตัวเธอเลย สุมาลีเป็นแม่ม่ายสามีทิ้ง โดยไม่มีใครทราบสาเหตุว่าทำไมสามีจึงทิ้ง ต่างก็เดากันไปต่างๆนานา ยุทธพงศ์เริ่มเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนมาก จากที่เป็นหนุ่มหล่อหน้าตาดี แต่เดี๋ยวนี้ใบหน้าหมองคล้ำไม่สดใสเหมือนเมื่อก่อน ขอบตาดำเหมือนคนไม่ได้หลับไม่ได้นอน จากที่เคยเป็นคนอารมณ์ดียิ้มง่าย ก็กลายเป็นคนขี้หงุดหงิดฉุนเฉียว ตาขวางใส่คนอื่นเขาไปทั่ว อดิเทพเพื่อนสนิทของยุทธพงศ์สัมผัสได้ว่านี่มันไม่ใช่ยุทธพงศ์เพื่อนรักคนเดิมของเขาแน่ๆ อดิเทพเชื่ออย่างสนิทใจว่ายุทธพงศ์เพื่อนรักของเขาต้องโดนทำของใส่แน่นอน และเขามั่นใจว่าจะเป็นใครไปไม่ได้ ที่ทำให้ยุทธพงศ์ต้องเป็นแบบนี้ นอกจากสุมาลีนั่นเอง เพราะตั้งแต่ยุทธพงศ์คบกับสุมาลีเพียงไม่กี่เดือน ยุทธพงศ์ก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนได้ถึงขนาดนี้ พออดิเทพพยายามเข้ากีดขวาง ไม่ให้สุมาลีเข้าใกล้ยุทธพงศ์ยุทธพงศ์ก็จะมีอาการทรมาน ทุรนทุราย อยากจะเจอสุมาลีซะให้ได้ อดิเทพพยายามอยู่หลายหนที่จะพายุทธพงศ์เพื่อนรักไปหาหลวงพ่อที่รู้จักเพื่อทำการถอนของ แต่สุมาลีรู้ทันก็จะขัดขวางทุกครั้ง เพื่อไม่ให้อดิเทพได้เข้าใกล้ยุทธพงศ์วันหนึ่ง แผนกของสุมาลีต้องยกทีมไปประชุมที่ต่างจังหวัดทำให้ยุทธพงศ์ไม่เจอสุมาลีหลายวัน และนี่น่าจะเป็นเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายที่จะทำให้เพื่อนๆของเขาทุกคนยึดถือเป็นอุทาหรณ์ว่าต้องรู้จักระมัดระวังตัวเองให้มากขึ้น ยุทธพงศ์ได้แต่เฝ้าบ่นคิดถึงสุมาลีและมีอาการทุรนทุราย สับสนลุกลี้ลุกลน และอยู่ดีๆก็ดิ้นพลาดพลาดลงมานอนกับพื้น มือเท้าเกร็งจนหงิกงอ ขอบตาดำคล้ำ ใบหน้ากลายเป็นสีเขียวๆช้ำๆ อดิเทพเห็นท่าทางไม่ดี จึงรีบแบกยุทธพงศ์ขึ้นบ่า พาขึ้นรถมุ่งหน้าไปที่วัด เพื่อหาหลวงพ่อที่เคารพนับถือช่วยทำการแก้ไขถอนของออกจากตัวให้เร็วที่สุด ไม่เช่นนั้น ยุทธพงศ์อาจจะไม่รอดเป็นแน่แท้ เมื่อถึงวัดหลวงพ่อให้ลูกศิษย์เอาเสื่อมาปู และให้วางยุทธพงศ์ลงนอนบนเสื่อ และให้อดิเทพกับเหล่าลูกศิษย์ช่วยกันกดแขนกดขาเอาไว้ให้แน่น เพราะเขาดิ้นแรงมาก ลูกศิษย์คนหนึ่งเอาขันน้ำมนต์ใบใหญ่มาวาง หลวงพ่อจุดธูปเทียนพึมพำบริกรรมคาถาและหยดน้ำตาเทียนลงในขันน้ำมนต์ ทันทีที่หลวงพ่อรดน้ำมนต์ใส่ยุทธพงศ์เขาก็ส่งเสียงกรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวด แต่เสียงที่ร้องออกมานั้นไม่ใช่เสียงของเขา แต่มันเป็นเสียงของผู้หญิงที่ร้องโหยหวนออกมา หลวงพ่อพูดกับยุทธพงศ์ว่า ออกไปเถอะโยม อย่ามายุ่งกับเขาเลย ไปอยู่ส่วนผี อย่าก่อเวรก่อกรรม วิญญาณจะได้ไปผุดไปเกิด วิญญาณในร่างของยุทธพงศ์ไม่ยอมง่ายๆ ตวาดกลับหลวงพ่อว่า อย่ามายุ่งกับกู วิญญาณร้ายตวาดพร้อมชี้หน้าหลวงพ่อ หลวงพ่อจึงหวดลงไปที่ร่างของยุทธพงศ์ด้วยก้านยาคาที่พรมน้ำมนต์นั่นเอง วิญญาณนั้นร้องโหยหวนออกมาด้วยความเจ็บปวด ทันใดนั้นยุทธพงศ์ก็อาเจียนออกมาเป็นน้ำเหนียวๆสีเขียวๆเหลืองๆปนด้วยสีช้ำเลือดช้ำหนอง กลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งน่าสะอิดสะเอียน จนทุกคนต้องเอามือปิดปากปิดจมูก หลวงพ่อรดน้ำมนต์ลงบนศีรษะยุทธพงศ์และบริกรรมคาถาอยู่อีกสักพัก ยุทธพงศ์ดิ้นพลาดพลาดอย่างกับปลาโดนทุบหัว ส่งเสียงกรีดร้องแหลมปรี๊ดสักพักเขาก็หยุดดิ้นแน่นิ่งไปสักครู่ ทุกคนจับจ้องไปที่ร่างที่ไม่ไหวติงของเขาอย่างใจจดใจจ่อ สักพักหนึ่งเขาก็หายใจเฮือกขึ้นมาและลุกพรวดขึ้นนั่ง หายใจหอบๆถี่ๆแล้วถามว่า นี่ผมอยู่ที่ไหน ทุกคนถอนหายใจอย่างโล่งอก เอ็งไม่ตายแล้วพ่อหนุ่มหมดเคราะห์หมดโศกแล้ว หลวงพ่อพูดพลางเอาก้านหญ้าคาที่พรมน้ำมนต์เคาะที่ศีรษะของยุทธพงศ์เบาๆอีก 2-3 ครั้ง ยุทธพงศ์ก้มลงกราบหลวงพ่อ3 ครั้ง เขารู้สึกตัวเบาสบายอย่างบอกไม่ถูก เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ยุทธพงศ์ขอให้อดิเทพเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้เขาฟังโดยละเอียด พออดิเทพเล่าจบ ยุทธพงศ์ก็กล่าวขอบใจอดิเทพเพื่อนรักที่ไม่นิ่งดูดาย แถมยังเป็นธุระจัดการพาเขามารักษา ไม่เช่นนั้นแล้วเขาอาจจะตายไปแล้วก็ได้ ในขณะที่เพื่อนรักทั้งสองคนนั่งพูดคุยกันอยู่ในวัดนั้น โทรศัพท์ของอดิเทพก็ดังขึ้น ปลายสายคือผู้จัดการของเขาเอง โทรมาแจ้งข่าวด้วยเสียงอันตื่นตระหนกว่า ทีมที่สุมาลีไปประชุมนั้นประสบอุบัติเหตุ รถตู้คันที่สุมาลีกับเพื่อนๆนั่งไป เกิดยางระเบิด จึงทำให้รถเสียหลัก พุ่งข้ามเลนไปตัดหน้ารถพ่วงที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงทำให้รถตู้และคนที่นั่งมาทั้งคัน ถูกรถพ่วงเหยียบจนเละบี้แบนเสียชีวิตคาที่ทั้งคัน ซึ่งเวลาเกิดอุบัติเหตุที่ผู้จัดการแจ้ง เป็นเวลาเดียวกันกับที่วิญญาณผีร้ายออกจากร่างของยุทธพงศ์ไป ซึ่งอดิเทพเชื่อเหลือเกินว่าวิญญาณผีร้ายได้กลับไปหาคนที่ปล่อยมันมานั่นเอง ตายโหง ฝนตกรถติดถนนลื่น คำเหล่านี้ไม่เกินจริงเลย เพราะเมื่อเข้าสู่ฤดูฝน การเดินทางสัญจรไปมาบนท้องถนนก็ค่อนข้างจะลำบากสักหน่อย พอฝนตกทีไรถนนก็จะลื่น รถราก็ขับลำบาก ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นอีกเท่าตัว โดยเฉพาะคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์น่าเป็นห่วงมาก พวกที่ขับรถยนต์นั้นไม่น่าห่วงเท่าไหร่เพราะมีสี่ล้อไม่ล้มคว่ำได้ง่ายๆ มีหลังคากำบังลมและฝน แต่มอเตอร์ไซค์นี่อันตรายสุดๆ มีแค่สองล้อ เสียหลักง่าย พลิกคว่ำง่าย ขับฝ่าสายฝนก็เสี่ยงมองไม่เห็นทาง มองไม่เห็นรถใหญ่ แล้วรถใหญ่ก็จะมองไม่เห็นมอเตอร์ไซค์ด้วย เพราะสายฝนที่ตกลงมาทำให้วิสัยทัศน์ในการมองเห็นนั้นเป็นไปอย่างยากลำบาก ค่ำคืนนี้ก็เช่นกัน ฝนตกลงมาอย่างหนักตั้งแต่เมื่อตอนช่วงบ่ายแก่ๆ นี่ก็จะ3 ทุ่มกว่าแล้ว ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดตกเลย บอลชายหนุ่มเพิ่งเลิกจากการทำงาน ก็ค่อยๆขับมอเตอร์ไซค์จะกลับบ้าน เสื้อกันฝนที่ใส่อยู่ก็ดูเหมือนจะช่วยอะไรไม่ได้มากนัก เพราะลมแรงจนทำให้มันปลิวเปิดเปิงขาดวิ่นไปหมด หมวกกันน็อกก็ต้องเปิดกระจกเอาไว้ เพราะฝนเกาะกระจกเป็นคราบมองไม่เห็นทาง พอเปิดกระจกออก สายฝนก็กระทบกับใบหน้าและดวงตาทำให้น้ำฝนเข้าตาจนมองทางไม่ค่อยเห็นอีกเหมือนกัน และบางครั้งบอลก็ขับรถตกหลุมที่ขรุขระหรือบริเวณที่เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่หลายหน และหลายครั้งก็เกือบจะถูกรถชนท้าย เพราะต่างคนต่างมองไม่เห็นกัน บอลนึกในใจว่าอยากจะให้ถึงบ้านให้เร็วที่สุด ป่านนี้ลูกเมียคงนอนหลับกันไปหมดแล้ว อยากจะขับให้เร็วกว่านี้ก็ทำไม่ได้เพราะถนนลื่นและอันตรายมาก ฝนเจ้ากรรมก็ดันตกลงมาไม่หยุด เพิ่มความยากลำบากในการเดินทางมากขึ้นไปอีก ในวินาทีต่อมา เป็นจังหวะที่เขาพลัดตกหลุมขรุขระกลางถนนทำให้มอเตอร์ไซค์ของเขาเสียหลักทำท่าจะล้มทำให้บอลต้องรีบเบรกกระทันหัน ทันใดนั้นเอง มีรถยนต์คันหนึ่ง พุ่งเข้าชนท้ายมอเตอร์ไซค์ของบอลเข้าอย่างจัง เสียงดังโครมสนั่นหวั่นไหว ร่างของบอลกระเด็นลอยละลิ้วพุ่งไปข้างหน้า แล้วตกลงมากระแทกพื้นอย่างแรง ซ้ำร้ายไปกว่านั้น รถยนต์ที่ชนเขาเมื่อสักครู่เกิดเบรกไม่อยู่ จึงพุ่งเข้าเหยียบร่างของบอลเข้าอย่างเต็มล้อที่ตรงกลางลำตัวของเขาพอดี จนกระดูกซี่โครงทั้งสองข้างและบริเวณหน้าอก ยุบและบี้แบนติดกับพื้นถนน ที่กลางกะโหลกศีรษะถูกเจาะจนเปิดออก จนมันสมองกระจายเกลื่อน แข้งขาแตกหักบิดเบี้ยวจนผิดรูป แต่คนขับรถยนต์คันนั้นกลับขับหนีไปอย่างรวดเร็ว และไม่ได้ลงมาดูเขาเลยแม้แต่นิดเดียว นานนับชั่วโมงจนกว่าจะมีพลเมืองดีมาเห็น และช่วยโทรแจ้งให้กู้ภัยมาช่วยเก็บร่างของเขา และประสานงานต่อในขั้นตอนต่อไป หญิงนอนกอดลูกน้อยหลับไปนานแล้ว ฟังเสียงฝนที่ตกกระทบบนหลังคาจนเผลอหลับไป พร้อมกับอากาศที่เย็นสบาย แต่เธอก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้น เพราะเสียงหมาเห่าและหอนโหยหวน ขานรับกันเป็นทอดๆ แต่หญิงก็ไม่ได้สนใจมากนัก ยังคงนอนหลับตาอยู่ ในใจก็ยังคงนึกถึงสามีว่า ดึกดื่นป่านนี้ฝนยังตกหนัก เขาคงจะยังติดฝนอยู่ที่ใดสักที่ ข่าวบอกว่าพายุเข้า และอีกหลายวันกว่าพายุจะพัดผ่านไป เธอได้แต่หวังว่าสามีจะไม่ขับรถฝ่าสายฝนกลับมา เขาควรต้องรอให้ฝนซาเสียก่อน และหวังให้เขาเดินทางอย่างปลอดภัย แต่แล้วหญิงก็ต้องสะดุ้งจนต้องลืมตาขึ้น เพราะรู้สึกได้ว่าที่นอนฝั่งที่สามีเคยนอนนั้น ยุบยวบลง เหมือนอย่างทุกครั้งที่สามีล้มตัวลงนอน เสียงหมาพากันเห่าหอนโหยหวน แข่งกับสายฝนที่โหมกระหน่ำและเสียงลมหวีดหวิวฟังแล้วชวนให้วังเวง พี่บอลกลับมาแล้วเหรอจ๊ะ ไร้เสียงตอบใดๆจากปากผู้เป็นสามี หญิงคิดว่าสามีคงจะเหนื่อยและอยากนอนพักผ่อน ด้วยความที่ยังง่วงสลึมสลือ เธอจึงหลับต่อโดยไม่ได้คิดอะไร อากาศเย็นสบายจากสายฝนทำให้หลับสบายยิ่งนัก เช้านี้อากาศสดใส ฟ้าหลังฝนงดงามเสมอ แสงแดดยามเช้าส่องลอดหน้าต่างเข้ามากระทบเปลือกตา หญิงลืมตาตื่นขึ้นมากวาดสายตามองไปทั่วห้อง สามีที่กลับมาเมื่อคืนหายไปไหน บนที่นอนข้างๆเธอยังมีรอยน้ำเปียกชุ่ม จนทำให้เธอแปลกใจยิ่งนักว่าทำไมสามีนอนทั้งๆที่ตัวเปียก แต่ไม่ยอมเปลี่ยนเสื้อผ้า หรือว่าเขาอาจจะเหนื่อยและเพลียจึงรีบนอน และตอนนี้เขาอาจจะลุกไปอาบน้ำ สงสัยพี่บอลกำลังจะอาบน้ำอยู่แล้วมั้ง หญิงเดินไปเปิดประตูห้องนอนออกไปด้านนอก ก็ต้องแปลกใจ มีรอยเท้าเปียกน้ำเดินย่ำไปทั่วบ้าน แต่ไม่มีวี่แววของสามี เปิดประตูห้องน้ำไปดูก็ไม่มี เขาไม่ได้กำลังอาบน้ำอยู่ และไม่ได้อยู่ในบ้าน กลอนประตูหน้าบ้านยังคงล็อกอยู่เหมือนเดิม หญิงตกใจมาก แล้วคนที่มานอนข้างๆเธอกับลูกเมื่อคืนคือใคร แล้วรอยเท้าเปียกน้ำที่ย่ำไปย่ำมาทั่วบ้านนี่คือรอยเท้าใคร ทันใดนั้นมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น หญิงชักจะใจคอไม่ค่อยดี หัวใจเต้นโครมคราม พลางเอื้อมมือไปรับสายโทรศัพท์ด้วยมืออันสั่นเทา ปลายสายบอกว่าโทรมาจากโรงพยาบาล เสียงผู้หญิงบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาล แจ้งว่าคุณจักรพงศ์ประสบอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิตแล้วตั้งแต่เมื่อคืนตอนประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆหญิงช็อก ตัวเย็นวาบ มือเกร็งหายใจไม่ออกทำอะไรไม่ถูก สมองเหมือนถูกแช่แข็งไปชั่วขณะ ละล่ำละลักถามเจ้าหน้าที่พยาบาลกลับไปว่า จริงเหรอคะ มันจะเป็นไปได้ยังไง เมื่อคืนพี่บอลยังกลับมานอนข้างๆหนูกับลูกอยู่เลย แล้วเธอก็ร้องไห้โฮแทบขาดสติอยู่เนิ่นนาน ช่วงสายของวันนั้น เธอเดินทางไปที่โรงพยาบาล เพื่อติดต่อดำเนินการนำศพของสามีออกจากโรงพยาบาล เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป ผู้วายชนได้จากไปแล้ว เหลือแต่คนที่อยู่ข้างหลังที่ต้องเข้มแข็งและมีชีวิตต่อไป จนกว่าจะถึงวันนั้น วันที่ทุกคนต้องเจอ นั่นคือวาระแห่งลมหายใจสุดท้ายของชีวิต หญิงฉุกคิดได้ว่า คืนนั้นที่เธอรู้สึกว่าสามีกลับมานอนอยู่ข้างๆ เป็นเวลาเดียวกันกับที่เจ้าหน้าที่พยาบาลแจ้งว่า เป็นเวลาที่สามีเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต เธอเข้าใจแล้วว่า สามีคงไม่ทันรู้ตัวว่าตัวเองตายแล้ว แต่จิตใต้สำนึกยังผูกพันมุ่งมั่นอยู่กับการกลับบ้านมาหาเมียกับลูก เขาจึงมาตามจิตใต้สำนึกนั่นเอง เธอสงสารสามีจับใจ และตั้งใจจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ และอธิษฐานขอให้ดวงวิญญาณของสามีไปสู่สุคติ ไม่ต้องห่วงอะไร หลับให้สบาย และหากชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้เกิดเป็นสามีภรรยากันอีก เรื่องเล่าทั้ง3เรื่องก็จบไปแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังและเป็นกำลังใจให้กัน แล้วกลับมาพบกันใหม่กับเรื่องหลอนๆเรื่องต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ